สวัสดีครับเสี่ยตังครับผม
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับฟอร์มการชกของน็อกเอาท์ในไฟต์นี้ครับ
ตอนนี้ถือว่าวันนี้ถือว่าต่อยดีนะครับไม่ว่าจะเป็นหมัดซ้ายหน้าก็ดีหมัดฮุกขวาก็ดีต่อยดีเข้าเป้าทุกหมัดเลยนะครับ
ครับ
แรกๆก็หวั่นใจอยู่ว่าพงศักดิ์เล็กตัวใหญ่ก็จะใช้ความสดความใหญ่เบียดเข้ามาแล้วก็ด้วยรูปร่างที่เล็กเราก็กลัวเรื่องแรงปะทะแต่ว่าสุดท้ายแล้วน้องเอาเนี่ยอาศัยความแม่นยำและประสบการณ์มวยที่ดีกว่าชนะไปพงศักดิ์เล็กมาสู้เต็มที่บังเอิญเขาโชคไม่ดีที่พลาดโดนก่อนนะครับทำให้
ครับ
เมาไปแล้วก็เกมการชกก็เลยเปลี่ยนนะครับก็ถือว่าโชคดี
ครับสมมุติว่าถ้าในช่วงต้นๆถ้าเขาไม่พลาดโดนในเสี่ยตังมองว่าเกมยาวๆจะเป็นแบบไหนครับ
ก็ผมว่าก็ชิงจังหวะกันอยู่ก็ยังชิงจังหวะแต่ว่าน้องเอาจะได้ดีกว่าก็คือลูกหมัดแยบเท่าที่เห็นจากสายตานะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าความตัวใหญ่ที่เราเป็นห่วงแล้วก็ประกอบว่ายก2เนี่ยเกิดแผลแตกที่ขอบตานิดหน่อยนะครับก็ทำให้กังวลเล็กๆอยู่ครับ
ครับ ครับ ในส่วนของน็อกเอาท์ครับอนาคตเสี่ยตังวางแผนไว้อย่างไรบ้างครับไฟต์ต่อไป
ก็คงป้องกันอีกทีนึงนะครับในปีนี้วันที่7 ธันวา ที่ภูเก็ต
ครับ
แต่ได้คุยกันคร่าวๆไป 70-80% แล้วก็คงจะไปเซตงานที่ภูเก็ตต่อในวันที่7
ครับ
ธันวา
ครับพูดถึงไฟต์ต่อไปของเพชรยินดีที่จะจัดครับเสี่ยตัง
2 พฤศจิกาครับปัญญาประดับศรีหรือเพชรมณี
ครับ
CPF ที่ชนะวันเฮงมานะครับจะขึ้นป้องกันตำแหน่งกับอีกศึกสายเลือดหนึ่งของคนไทยก็คือดนัยเงียบภูเขียว
ครับ ครับ
ของนครหลวงโปรโมชั่นเป็นศึกสายเลือดอีกคู่หนึ่งครับระหว่าง
ครับ จัด 2 เดือนติดเลยครับ
2 เดือน 3 เดือนติดครับถ้าเกิดเป็นไปตามแผนใช่ครับ
ศึกสายเลือด โอ้สุดยอดมากครับเป็นไงบ้างครับเสี่ยตังจัดศึกสายเลือดแบบนี้ที่นานๆจะคนไทยจะมีโอกาสได้ดูสักทีแล้วเกมจบแบบนี้ครับเสี่ยตังรู้สึกไงบ้างครับ
ก็มวยก็ถือว่าต่อยกันสนุกนะครับถือว่าต่อยกันออกมาได้ดีเตรียมตัวมาสู้ทั้งคู่ก็อย่างที่เรียนนะครับนัก muaythai ทั้งหมดเนี่ยไทยกับไทยไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วก็เข้าใจว่ามวยก็ต่อยกันสนุกแล้วก็มีความลุ้นมากมันน่าจะดูสนุกกว่าต่อยกับมวยต่างประเทศแต่ว่าน้องเอาเขาน่าจะต้องเป็นมวยต่างประเทศครับ
ครับผมสุดท้ายเสี่ยตังฝากอะไรถึงแฟนมวยที่คอยเชียร์และก็ให้กำลังใจในวันนี้ครับ
ก็สุดท้ายแล้วก็วันนี้ก็ฝากกับแฟนมวยขอบคุณนะครับติดตามผลงานของเพชรยินดีด้วยกันละกันนะครับเราพยายามจัดศึกแชมเปี้ยนโลก ให้ เกิดขึ้นภายในประเทศไทยนะครับแล้วก็ภายใต้การสนับสนุนของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF นะครับก็ผมเชื่อว่ารายการดีๆนี้คงมีให้ชมในปีนี้ถึง3รายการติดด้วยกันในมวยระดับโลกครับ
ครับผมขอบคุณเสี่ยตังมากๆครับแล้วก็ยินดีกับชัยชนะของน็อกเอาท์ด้วยครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับนี่ครับโปรโมเตอร์ผู้จัด